สวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับผมน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยครับ
พูดถึงความพร้อมครับพี่โอครับศึกใหญ่ศุกร์หน้านี้แล้วพี่สภาพร่างกายตอนนี้เต็มถังยังครับพี่ครับ
สภาพร่างกายตอนนี้เต็มร้อยแล้วครับเต็มร้อยแล้วครับก็รอวันชกอย่างเดียวครับ
พูดถึงในเรื่องของการต่อย2ไฟที่ผ่านมานะเราก็จะเห็นว่าเราต่อยกับนักชกต่างชาติคราวนี้เขามาต่อยกับนักชกไทยด้วยกันซึ่งนั่นคือกุหลาบดำเห็นฟอร์มการชกพัฒนาการของน้องยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็กุหลาบดำก็เป็นนักชกที่เก่งนะครับเขาก็เก่งมาตั้งนานนั่นแหละเขาก็เป็นยอดมวยเนาะ เขาก็มีอาวุธที่หนักรุนแรงครับ
ย้อนกลับไปเรื่องของการต่อย2ไฟที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะมันทำให้ แรงกระตุ้นหรือว่ามันสร้าง ขาดหายความมั่นใจไปมากน้อยขนาดไหนครับพี่
ก็มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายครับเพราะว่าเกมกีฬาครับมันก็มีแพ้มีชนะแต่ว่าพอเราแพ้มาแล้วเราก็กลับมา ฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับแค่นั้นครับ
แล้วเรื่องของตัวสภาพร่างกายครับที่เตรียมตัวในไฟนี้พี่เตรียมตัวมาประมาณกี่สัปดาห์พี่
เตรียมตัวไฟนี้ก็น่าจะ ร่วมๆ3 เดือนได้ครับเพราะว่าก็จะมีรายการชกที่กาตาร์เมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็เลื่อนมาก็ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการซ้อมครับซ้อมเต็มที่ครับ
เรื่องของตัวน้ำหนักของพี่โอครับตอนนี้เหลือเยอะไหมครับน้ำหนัก
น้ำหนักตอนนี้ก็เกินอยู่ไม่เยอะครับไม่เยอะก็เท่าไฟต์ที่แล้ว
ก็เรื่องของตัวอายุที่ห่างกันน้องพี่น้องกุหลาบดำเนี่ยห่างกับพี่โอประมาณ12 ปี
ครับ
คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่ามันจุดไหนยังไงบ้าง
ก็มันก็มีจุดได้เปรียบจุดเสียเปรียบครับก็ผมก็อาจจะ อายุมากกว่าน้องเขาแต่ว่าก็ได้เปรียบเรื่องประสบการณ์ครับ
ก็นอกจากเห็นพัฒนาการของน้องนะครับที่ต่อยในเรื่องของตัวหมัดที่หนักเนี่ย
ครับ
นอกจากหมัดของพี่คิดว่าอาวุธไต่ของกุหลาบดำที่ต้องระวังเป็นพิเศษอยู่ไหมครับ
อาวุธ กุหลาบดำก็มีทุกลูกนะครับมีทั้งหมัดทั้งเตะ เตะขาแล้วก็มีศอกด้วยครับที่อันตรายครับ
คิดว่าเกมนี่จะครบยกไหม
เกมต้องดูจังหวะบนเวทีครับผมตอบได้หรอกครับว่าจะครบยกไหมแต่ว่า ขึ้นไปก็ อาวุธครบเต็มที่แน่นอนครับ
ตอนต่อย5 ยกนี่ไม่ทันกันใช่ไหม
ใช่ครับไม่ทันกันครับ
ก็ในส่วนของตัวไฟนี้ถ้าเกิดนะสมมติว่าพี่โอ๋ครับผ่านไฟนี้ไปได้ก็ได้รับชัยชนะเป้าหมายต่อไปพี่โอ๋วางไว้ยังไงครับ
เป้าหมายผมมีอยู่เป้าหมายเดียวนะครับเพราะว่า ผมก็อยากจะกลับไปทวงบัลลังก์คืนตอนนี้ก็คงทำฟอร์มก่อนทำฟอร์มเพราะว่าแพ้มา2ไฟต์นะครับก็ต้องทำฟอร์มก่อนก็เป้าหมายก็มีอยู่เป้าหมายเดียวครับก็กลับไปทวงแชมป์คืนครับ
ก็คือยังเล็งที่กติกามวยไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
แล้วส่วนของตัวผู้ชกเราครับที่ต่อยที่ได้เป็นแชมป์ทั้งสองกติกาก็ คิกบ็อกซิ่งด้วยอันนี้โอเล็งทั้งสองกติกาเลยไหมหรือว่าเอาที่มวยไทยก่อนครับ
อ๋อมวยไทยครับมวยไทยครับเพราะผมตอนนี้ผมก็ เล็งเป้าหมายเดียวครับก็คือ โฟกัสที่มวยไทยก่อนครับ
โอเคครับ โอเคพี่ครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากถึงแฟนๆที่แฟนๆที่มารับชมศึกใหญ่ครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับแฟนๆคนไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกนะครับก็ ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็ FC ครับ FC ใครก็เลือกเชียร์ได้นะครับ FC ก็เชียร์ให้สุภาพนะครับก็ให้กำลังใจนักมวยอย่างสุภาพด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโอเค
พอแล้ว เอายัง
พอแล้วเหรอ ตกใจแล้วนะ
ชุบ
พี่โอตองยังไม่ได้ถ่าย ล้อเล่นล้อเล่น
คิกบ็อกซิ่ง
เขาเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ชั่วโมงเนี้ย เพิ่งมา แบบทุกคนก็แบบ ไม่รู้ว่าใคร